ความอยากรู้อยากเห็น มักจะพาเราไปพบกับสิ่งที่เราไม่อยากเจอ โดยเฉพาะเมื่อมันคือความหลอนที่ตามติด ไม่ว่าคุณจะหนีไปไกลแค่ไหนก็ตาม เรื่องราวของสองเพื่อนซี้ที่หลงใหลการถ่ายภาพในสถานที่รกร้าง แต่สิ่งที่พวกเขาได้เจอณตึกสูงใจกลางเมืองแห่งนั้น มันไม่ใช่แค่ภาพถ่าย แต่มันคือความหลอนที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล สองเพื่อนซี้ที่ชื่อบอลและอาร์ม พวกเขาเป็นคนที่บ้าการถ่ายรูปแนว street art และตึกร้างเป็นชีวิตจิตใจ มักจะออกเดินทางไปแสวงหาสถานที่แปลก ๆ ที่ถูกทิ้งร้าง เพื่อเก็บภาพที่หาไม่ได้จากที่ไหนมาประดับ portfolio อยู่เสมอ วันนี้เป้าหมายของพวกเขาคือตึกร้างสูง 10 ชั้นใจกลางเมือง ที่มีข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมการกระโดดตึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งคู่เดินทางไปถึงตึกร้างในช่วงบ่ายคล้อย แสงแดดเริ่มอ่อนลงทำให้บรรยากาศของตึกดูมืดทะมึนและวังเวงมากขึ้น บอลกับอาร์มไม่รอช้า รีบกางขาตั้งกล้อง เตรียมอุปกรณ์ แล้วเริ่มถ่ายรูปตามมุมต่างๆ ของตึก ไล่ขึ้นไปทีละชั้น ความตื่นเต้นและความท้าทายทำให้พวกเขาไม่รู้สึกถึงความผิดปกติใด ๆ ในตอนแรก ยิ่งเดินขึ้นไปสูงเท่าไหร่ อากาศก็ยิ่งเย็นเยือกมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งๆที่ข้างนอกอากาศร้อนจัด พวกเขาพยายามไม่คิดอะไรมาก คิดว่าเป็นแค่ลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่างที่ไร้บานของตึกร้าง จนกระทั่งมาถึงชั้น 8 ซึ่งเป็นชั้นที่มีข่าวลือเยอะที่สุดว่าเป็นจุดที่คนเคยตัดสินใจจบชีวิต ชั้นนี้มีร่องรอยของการทรุดโทรมมากกว่าชั้นอื่น ผนังมีรอยเขียนกราฟฟิตี้แปลกๆเต็มไปหมด และมีกลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นเหม็นไหม้จางๆโชยมา บอลกำลังปรับโฟกัสกล้องเพื่อถ่ายรูปมุมหนึ่งที่ดูอาร์ตดี ส่วนอาร์มกำลังเดินสำรวจรอบๆอย่างใจเย็น มองหาช่องแสงที่น่าสนใจ ขณะที่บอลกำลังง่วนอยู่กับกล้อง หันหลังให้อาร์มที่กำลังมองหาช่องแสง จู่ๆทั้งสองก็ต้องผงะ เงาร่างสีขาวซีบขนาดใหญ่ พุ่งลงมาจากช่องบันไดด้านบนอย่างรวดเร็ว มันปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขาแทบจะทันทีโดยที่ไม่มีสัญญาณใด ๆ ร่างนั้นห้อยหัวลงมา ผมยาวดำขลับปกปิดใบหน้าไว้ ร่างกายห้อยต่องแต่งในชุดสีขาวโพลนที่เปรอะเปื้อนและขาดวิ่น แขนทั้งสองข้างห้อยลงมาข้างลำตัว มือข้างหนึ่งเหยียดออกมาช้าๆ ชี้ตรงมาที่พวกเขาอย่างจงใจ ทั้งสองตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปความหวาดกลัวเข้าครอบงำจนไม่อาจเปล่งเสียงใด ๆ ได้เลย เสียงหัวใจที่เต้นรัวและเร็วขึ้นราวกับกลองศึก พวกเขาทิ้งกล้องและอุปกรณ์ทุกอย่าง กระโดดถอยหลังไปชนกำแพงแล้วรีบวิ่งหนีลงมาจากตึกอย่างไม่คิดชีวิต ขาอ่อนแรงจนเกือบจะล้มหลายครั้ง แต่สัญชาตญาณเอาตัวรอดทำให้พวกเขาวิ่งลงมาได้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อมาถึงด้านล่างตึก พวกเขาวิ่งต่อไปไม่หยุด จนกระทั่งออกห่างจากตึกนั้นมากพอ และมั่นใจว่าปลอดภัยแล้ว บอลกับอาร์มทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างหนัก ตัวสั่นเทาไปทั้งตัว หน้าซีดเผือดเหมือนไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน เหงื่อไหลท่วมกาย หลังจากเหตุการณ์สุดสยองนั้น บอลกับอาร์มก็สาบานว่าจะไม่เข้าใกล้ตึกร้างอีกเลย พวกเขาพยายามใช้ชีวิตตามปกติทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ภาพของร่างที่ห้อยหัวลงมา และมือที่เหยียดออกมาตรงหน้าพวกเขายังคงตามหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำของพวกเขาไม่เคยเลือนหายไป ผ่านไปหลายวัน บอลเริ่มฝันร้ายซ้ำๆ เขาเห็นตึกร้างแห่งนั้นในความฝันบ่อยครั้ง ในฝันเขายังคงได้ยินเสียงหวีดหวิวของลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่าง และเสียงหยดน้ำเย็นๆที่ตกลงบนหน้าผาก คืนหนึ่งบอลสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะความรู้สึกหนาวเย็นผิดปกติ เขามองไปที่นาฬิกาบนหัวเตียง พบว่าเป็นเวลา 3:30 บอลลุกขึ้นจากเตียงเพื่อจะไปดื่มน้ำในครัว ระหว่างที่เดินผ่านห้องนั่งเล่นที่มืดสลัว สายตาของเขาก็ปะทะเข้ากับสิ่งบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเย็นเชียบ มันคือเงาร่างสีขาวซีด ร่างนั้นกำลังห้อยหัวลงมาจากช่องลมเหนือประตูน้ำห้อง ผมยาวดำขลับห้อยระพื้น ห้องที่เคยว่างเปล่า กลับมีร่างไร้วิญญาณห้อยอยู่ตรงหน้าเขาในระยะประชิด บอลตัวแข็งทื่อดวงตาเบิกโพลงด้วยความตกใจสุดขีด เขามองเห็นรายละเอียดของชุดสีขาวที่เปรอะเปื้อนและขาดวิ่นอย่างชัดเจนในความมืดสลัว ร่างนั้นนิ่งสนิทไร้การเคลื่อนไหว แต่กลับรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองทะลุความมืดเข้ามาอย่างชัดเจน บอลพยายามจะก้าวถอยหลัง แต่ขาของเขากลับก้าวไม่ออก มันหนักอึ้งราวกับถูกตรึงไว้ที่พื้น เขาพยายามเปล่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอได้เลยแม้แต่นิดเดียว ความหวาดกลัวบีบรัดหัวใจจนเขาแทบจะหยุดหายใจ จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบไป เช้าวันรุ่งขึ้น บอลสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนเตียงของตัวเอง เหงื่อกาฬท่วมตัว หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก เขามองไปรอบๆห้องเพื่อสำรวจให้แน่ใจว่าไม่ได้อยู่ในตึกร้างแห่งนั้นแล้ว เขาลูบแฝดและถอนหายใจเฮือกใหญ่ พลางปลอบใจตัวเองซ้ำๆว่า แค่ฝันร้ายเช่อๆนี่มันแค่ฝันไปเท่านั้น เขาลุกขึ้นจากเตียง เดินโซซัดโซเซไปยังห้องน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตา เมื่อมาถึงหน้าประตูห้องน้ำเขาก็ต้องฉุดงัก ขาของเขาชาไปทั้งแถบ บนพื้นกระเบื้องหน้าประตูห้องน้ำมีหยดน้ำสีแดงจางๆ หยดหนึ่ง และข้างๆกันนั้น มีเส้นผมสีดำยาวตกอยู่เพียงเส้นหนึ่ง ที่เขาไม่คิดว่าจะมีอยู่ในห้องของตัวเอง บอลเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของเขาจ้องมองหยดน้ำและเส้นผมนั้น ไม่กระพริบ ภาพของร่างที่ห้อยหัวลงมา และหยดน้ำเย็นๆที่ตกลงบนหน้าผากเมื่อคืนนั้น ย้อนกลับมาในความทรงจำทันที และมันชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย ไม่ นี่ไม่ใช่แค่ฝัน บางครั้งความหลอนมันก็ไม่ได้อยู่ในจินตนาการ แต่มันซ่อนอยู่ในทุกมุมของชีวิต และพร้อมที่จะปรากฏตัวให้คุณเห็นในเวลาที่คุณไม่คาดคิดที่สุด เรื่องราวหลอนๆแบบนี้ยังมีอีกเพียบในช่องหลอนรอบมุ้งนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดหลอนที่จะทำให้คุณนอนไม่หลับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหลอนรอบมุ้งไว้ด้วยนะครับ แล้วมาหลอนกันต่อใน EP หน้า สวัสดีครับ